สวัสดีครับ EddieR Journey วันนี้ section ของเอ่อ Thanks for sharing วันนี้เราก็นัดกับน้องคนหนึ่งที่แบบรู้ผมรู้จักตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่จนตอนนี้ก็โตแล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาเอ่อเป็นนักเรียนที่เล่นฟุตบอลอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออแม่ชีวิตเขาน่าสนใจดี ก็เลยอยากจะชวนเขามาคุยแล้วก็มาสัมภาษณ์เผื่อเอ่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังจะหาตัวเองอยู่ เดี๋ยวจะเอาเขาเข้ามาครับ
ดีกว่า
ฮัลโหล
ครับได้ยินไหม
<laughs> ฟ้าแนะนำตัวหน่อย
เอ่อแป๊บนึงนะชื่อเด็กชายเอ้ยอยู่ไม่ใช่เด็กชายแล้วอยู่เป็นนายแล้ว
<laughs> เด็กชาย
ไม่ค่อยได้แนะนำตัวเลยครับ
โอเคโอเคเพราะพี่อ่านชื่อฟ้ายากจำได้ป่ะที่พี่ถามอะธนาธร
ชื่อ นาย ใช่ทอนทันทอนทัน
ทรทานชิมอ่อง
ใช่
ชื่อเล่นชื่อยูฟ่าอายุสิบแปดปีฮะ
ครับ
อืมตอนนี้ยูฟ่าเล่นเอ่อเขาเรียกเหมือนโรงเรียนป่ะอยู่
เล่นเล่นบอลโรงเรียน
อ่าฮะอยู่ที่อังกฤษ
อยู่ที่อังกฤษที่เมือง
ประเทศอะไรนะมา มาร์เก็ตอะไรนะ
มาร์เก็ตฮาร์โบโร
เออพี่โคตรอ่านยากเลย
จริงอยู่มาแรกๆก็งงเหมือนกัน
<laughs> เออ มาร์เก็ตฮาร์เบอร์มันใกล้ๆเมืองอะไรนะเลสเตอร์ป่ะ
ใกล้เลสเตอร์อยู่อยู่ในอยู่ในแบบมันเขาเรียกว่าเลสเตอร์แชร์ก็คือแบบมันอยู่ในแบบเหมือนใกล้ๆเดียวกัน
อืมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะถามอะไรตอนนี้ที่ที่อังกฤษเป็นไงบ้างอ่ะโคพวกโควิดอะไรเงี้ย
ก็เขาก็ไม่ได้อะไรกันแล้วนะพี่แบบมันมีวัคซีนก็แบบเริ่มมีมันมีแบบพวก walk in ไปฉีดวัคซีนฟรีอะไรพวกนี้
อืม
เรียบร้อยเขาก็แบบล่าสุดเมื่อวานอยู่ไปแข่งก็แบบเขาก็ไม่ต้องใส่หน้ากากอะไรเลย
แล้วคนเข้าไปดูในสนามได้ปกติ
ได้บอลยูโรก็ไปเตะไปดูได้
อืมพี่จะเริ่มถามพี่จะยิงคำถามแล้วเราฟ้าก็ตอบแล้วกันเล็กๆแบบเท่าที่ตอบได้ไม่ detail มากเออฟ้าฟ้าฟ้าเล่นเริ่มชอบฟุตบอลตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ได้ โอ้ตอนประมาณเจ็ดแปดขวบประมาณนั้นแหละ
เหรอตอนไปเล่นกับพ่ออะ
เตะบอลที่โรงเรียนไม่ชอบเตะที่โรงเรียนก่อนเมื่อก่อนแบบว่าตอนแบบประมาณปหนึ่งปสองไม่เอาเลยไปเตะบอลเลยแบบอยู่ในห้องเนี่ยแล้วแบบเพื่อนชวนก็ออกไปเตะแล้วก็ชอบเตะกับเพื่อนที่โรงเรียน
อ่าแล้วตอนนั้นไปตอน
แล้วเขาก็แบบไปซ้อมชวนไปซ้อมแบบนอกเวลาก็เลยไปซ้อมแล้วแบบก็เลย
ก็เลยชอบ
ไปต่ออือฮึ
อืมแล้วตอนนั้นตอนนั้นรู้ว่าพ่อชอบเตะบอล
รู้เคยก็พ่อพาไปสนามตอนที่แบบพ่อยังไม่ได้ผ่าเข่าก็แบบพ่อก็พาไปเตะบอลด้วยตลอด
อ๋อเหรอ
อือฮึ
บเดี๋ยวพี่แวะตรงพ่อหน่อยได้ปะแบบบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าพ่อฟ้าเป็นใครอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะถะพี่จะ
ได้
พูดถึงพ่อฟ้าแป๊บหนึ่งเหมือนกับ
อือฮึ
เออคือเมื่อก่อนพี่กับพ่อฟ้าเป็นเหมือนกับ รักกันเหมือนพี่น้องอ่ะ
อือฮึ
<laughs> เขาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแบบ คนเขาเรียกไอดอลเมื่อตอนนี้เขาเรียกไอดอลแต่เมื่อสิบยี่สิบปีแล้วก็ไม่มีคำนี้อะก็เลยเออแบบตอนนั้นเขา เขา พาพี่เข้าไปทำงานตอนแรก เหมือนกับเป็นผู้มีพระคุณคนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย เออแล้วเขาก็ชวนพี่ไป
ไม่รู้เลยเนี่ย
เออจริงๆคือตอนนั้นพี่ตกงานแล้วเขาก็ชวนไปเออเขาเป็นเขาเล่าประวัตินิดนึงของเขาตอนที่เขาเริ่มบริษัทเอ่อ เมื่อก่อนประมาณยุคเก้าสิบน่ะ ไอเอส
อือฮึ
วี โอ เอ อ่ะสหวิริยา โอ เอ ที่แบบ ตอนนั้นคนรู้จักกันทั่วประเทศอะไรเงี้ยเออแล้วเขาแบบเริ่มจาก ยกยกพวกเคสไปที่เมืองจีนกับเจ้าของบริษัทชื่อคุณแจ็คอะไป present อะไรเงี้ยเออเขาก็เริ่มจากตรงนั้นอะไรเงี้ยก็บอกโหแม่งเขาแบบเริ่มเจ๋งดีอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วตอนตอนพี่ทำงานกับเขา
โอ้แบบไม่รู้เรื่องเลย
ตอนพี่ทำงานกับเขาเขาก็แบบ มีแนวคิดแปลกๆกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็แบบสอนพี่หลายๆอย่าง แบบพี่น้องอ่ะเขาบอกว่าเออแบบเริ่มพี่จำได้จนถึงทุกวันนี้เขาบอกว่าเออเนี่ยเวลา เจอใครอะไรเงี้ยให้เรียกเหมือนกับเป็น เป็นคนสนิทคนเป็นญาติอะไรเงี้ยเออเวลาไปหาลูกค้าอายุมากๆอะไรเงี้ยจัดซื้อ อายุมากๆเขาก็ให้เรียกว่าเออแบบพี่พี่พี่อะไรเงี้ยเออ อันนั้นเขาก็สอน เขาก็
ซึ่งเอาจริงพ่อพ่ออยู่ไม่ได้เป็นญาติกับพี่เอ็ดด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนบ้านอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าเราสนิทกันอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ
ประมาณนั้น แล้วก็นั่นแหละแล้วแล้วพ่อเขาเป็นคนสนับสนุนใช่ปะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
ก็
แบบพ่อพ่อแบบจับ คือเขาเห็นอยู่ชอบเขาก็แบบ ตอนนั้นแบบทั้งยูแล้วก็เขาก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลขนาดนั้นเขาก็แบบซื้อเทป ฝึกสอนฟุตบอล search หานู่นนี่นั่นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็แบบเอามาสอนอยู่แบบดูจากคลิปมากกว่าเขา เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนักบอลคือเขาไม่ได้แบบเขาเตะบอลตามปกติแต่เขาไม่ได้เรียนโค้ชเรียนอะไรแบบนี้เขาก็ไม่รู้วิธีว่าจะจะสอนเด็กยังไง
เออ
เขาก็แบบดูตามคลิปแล้วแบบหลังจากซ้อมเสร็จตอนเย็นน่ะอยู่ก็จะแบบอยู่ คือมันเป็นสนามเช่าอ่ะแล้วแบบคืออยู่เป็นเด็กซ้อมของที่นั่นก็แบบ เขาก็เลยหลังจากซ้อมเสร็จพ่อก็จะให้แบบซ้อมคนเดียวต่อหลังจากซ้อมกับเพื่อนเสร็จเนี่ย
เอาเหรอ แล้วฟ้าก็
ใช่ทุกวันเลย
ก็ทำต่อตามที่ตามที่เขาต้องการเงี้ยเหรอคือไม่ไม่ปฏิเสธอะไร
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่ก็เตะบอลอยู่เตะที่ไหนก็ได้
เออ ดีว่ะ แล้วคราวนี้ฟ้าเข้าไปใน step ต่อไปคือไปแบบไปโรงเรียนฟุตบอลโดยตรงเลยใช่ปะ
ใช่พอแบบมันมันก็จะแบบมันง่ายๆมันก็แบบมี คือพอไปซ้อม academy อย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบรายการแข่งขันนู่นนี่นั่นก็แบบไปเจอคนนู้นคนนี้ไปรู้จักแบบที่นู่นที่นี่ว่าแบบเออที่นู่นแบบโรงเรียนนี้มันมันมีโรงเรียนฟุตบอลนะมันมี academy ของทีมนะก็แบบก็เลยเริ่มรู้เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยมากขึ้นก่อนหน้านี้ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับฟุตบอลไทย
อืม อืม
ว่าแบบระบบมันเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ย
ก็เริ่มจากไอเขาเรียกอะไรโรงเรียนฟุตบอลที่เมืองไทยก่อนอย่าง โรงเรียนอะไรโรงเรียน
ใช่ ไม่คือ เริ่มแรกเลยอะแบบไปซ้อมแบบมันเป็นเหมือนแบบเป็นสนามของ เป็นสนามฟุตบอลอ่ะแล้วเขาเปิดสอนฟรีอ่ะสอนฟุตบอลฟรีอ่ะแล้วแบบเสาร์อาทิตย์ก็แบบพาเด็กไปแข่งเนี้ยทั่วไปแบบแข่งตามทัวร์นาเมนต์เด็กแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ทั่วไปแล้วแบบมันก็มีทีมทีมอื่นเข้ามาทีมนู้นทีมนี้ก็รู้จักแบบเพื่อนมากขึ้นรู้จักคนมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม ก็เลยเป็นเหมือนช่องทางไปเรื่อย
ก็เลย อือฮึ แล้วคนก็แนะนำว่าแบบเอออาทิตย์นี้ที่สโมสรนี้ที่โรงเรียนนี้เขามีคัดตัวนะไปลองคัดไหมอย่างเงี้ย
ๆอืมก็ไป
อืม ใช่
แล้วตอนนั้นตอนนั้น เอ่อเข้าโครงการของพี่ซิโก้ยังอ่ะ
ยังตอนนั้นไม่รู้จักเลยตอนนั้นอยู่เพิ่งอยู่เพิ่งมารู้จักโครงการเขาแค่เมื่อ สองสามปีที่แล้วเอง
อ๋อเหรอเขาต้องไปคัดตัวบอกแบบนั้นอ่ะ
อืม
หรือเขาไปดูตัว
ไม่แค่ติดต่อเขา
อืม
เขาก็ส่งมาแต่ แต่ ก็ใช่ก็แบบแค่ติดต่อเขาแล้วเดี๋ยวเขาส่งมา
แล้วแล้ว แล้วพี่พี่ไปเห็นฟ้าไปบาร์เซโลนาด้วยอ่ะอันนั้นตอนไหนอ่ะ
อ๋ออันนั้นคือสมัครไปพี่มันแบบมัน
เป็นคอร์สสั้นๆเหรอหรือว่าอะไร
เมอร์เงี้ยไปเตะบอลไปซ้อมแบบไปไปแบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เชิงแบบเป็นการคัดตัวมันแบบไปไปดูบรรยากาศไป ไปหา passion ให้เด็กอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นคอร์สแบบให้ passion เด็กว่าแบบว่าเด็กจะได้แบบมีความฝันไปเห็นแบบไปซ้อมที่ที่นักฟุตบอลเขาซ้อมกันไปอยู่ในที่ที่นักฟุตบอลเขาอยู่กันจริงๆอ่ะ
อืมเป็น passion ให้เด็ก อืม ก็ไปเจอตัวดังด้วย
เป็นอะไรแบบนั้นมากกว่าเรื่องแบบ
เจอตัวดัง
คัดตัวหรือ ใช่
พี่มีโพยนะเว้ยแต่แม่งฟ้าตอบกันหมดแล้วแม่ง <laughs> แล้วไปไปอยู่ที่บรูคได้ไงอ่ะ
ก็นี่แหละแบบแม่อันเนี้ยคือแม่เป็นคนเจอมันเป็นโครงการของโค้ชซิโก้เขาแบบว่า เขาส่งเด็กมาที่โรงเรียนเนี้ยส่งเด็กไทยมาที่โรงเรียนนี้โดยเฉพาะเลยด้วยความที่เหมือนแม่ของคุณเปิ้ลน่ะ
อ๋อเหรอ อืม อ่าฮะ
เออ เขา แฟนโค้ชซิโก้อ่ะเขา แม่ของแฟนโค้ชซิโก้เขารู้จักกับเจ้าของโรงเรียนก็เลยแบบทำเหมือนแบบทำเป็น เป็นเขาเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเอเย่นส่งเด็กมาเรียนที่เนี่ย
อืม แล้วอย่างนี้มันต้อง
เขาแบบช่วยดูแลติดต่อโรงเรียน
ต้องคัดตัวไหมอ่ะต้องคัดตัวปะ
ไม่ต้องไม่ต้องคัดตัว
อ๋อ
แต่คือมันเป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนเปิดใครอยากเข้ามาก็เข้าได้แต่แบบเรื่องที่ต้องใช้ฝีมือก็คือมันจะแบ่งคือพี่คิดดูดิโรงเด็กนักเรียนอะมาจากแบบทั่วโลกแบบเป็นห้าสิบหกสิบประเทศอะ
ทั่วโลกอืม อืม
มาเรียนที่เนี่ยแล้วนักบอลมีร้อยกว่าคนอะจะแบ่งยังไงไหวอะแบบทีมฟุตบอลมันก็ได้แค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นแล้วมีร้อยเขาก็เลยแบบเขาแบ่งนักเตะเป็นลำดับแบบ ทีมแรกก็คือ Elite Team มี First Team Second Team Third Team แล้วก็ลงมาเรื่อยๆแบ่งตามลำดับ
อ่าฮะ โซเขาก็ก็เหมือนคัดตัวว่าใครเก่งน้อย
ใช่ใครเก่งก็ขึ้นไป Elite Team ใครเก่งลงมาก็มา
อืม
First Team
อืม
แล้วก็ Second Team หรือว่าอะไรแบบเนี้ย
แล้วตอนนี้ตฝ้าอยู่ตรงไหน
อยู่อยู่ Elite อยู่อยู่ Elite มาตลอดเลย
อ๋อเหรอ ก็คือแบบ เข้าตาโค้ชอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม ใช่
อืม แล้วที่นู่นเขาเขา เขาเป็นโรงเรียนด้วยปะ
เป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนก็แบบนี่ก็เช้าไปเรียนเย็นไปซ้อมเช้าเรียนเย็นซ้อมอยู่เงี้ย
อืม แล้วเวลาต้องเวลาจบ เกรดการศึกษาเงี้ยมันมันเป็น เกรดอะไรหรืออะไร
เขามีหลักสูตรปกติด้วยเป็นหลักสูตรหลักสูตร A level อ่ะก็คือหลักสูตรอังกฤษปกติแหละแบบเรียนจบก็เอาเกรดยื่นเข้ามหาลัยนู่นนี่นั่นได้
อ๋อเหรอ
แต่มันก็จะมีเขียนเป็นพิเศษว่าแบบเป็นฟุตบอลโปรแกรมเพราะว่า A level จริงๆอ่ะเขาต้องเรียนเลือกเรียนอย่างน้อยสี่วิชาแต่แต่ที่เนี่ยเขาตัดออกวิชาหนึ่งให้เหลือสามวิชาแล้วก็อีกวิชาหนึ่งก็คือเป็นฟุตบอลโปรแกรม
อืม
ก็คือจะแบบเบาลงสำหรับนักเตะที่แบบเขาต้องใช้เวลาแบบซ้อมบอลด้วยก็ไม่มีเวลามาเรียนหนักขนาดนั้นก็ลดเหลือแบบจากสี่วิชาเป็นสามวิชา
อืม แล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ เป้าหมายที่จะไปอะต่อไปอ่ะคืออะไรอ่ะป้า
ก็ตอนนี้กำลัง plan แบบทำกำลังทำโปรไฟล์อยู่แบบตัดต่อพวกวิดีโอเพราะว่าแบบก็มีคลิปจากที่เล่นเนี่ยเขาก็ถ่ายไว้ใช่ไหม
อืม
แล้วก็กำลังตัดต่อทำโปรไฟล์แล้วว่าจะ กำลังติดต่อเอเย่นอยู่เพื่อที่แบบมันต้องมีแบบเอเย่นหรือว่าคนดูแลที่แบบเขาจะไปนำเสนอเราให้กับแบบทีมอะ
เหรอแล้วไม่ไม่ใช่เหมือนกับแบบเวลาทีมเขาเขามาดูตัวที่สนามเหมือนแบบ
แบบนั้นก็มีอันนั้นคือแบบเขาอันนั้นก็คือเป็นสเกลใช่ไหม
ก็มี เออ
แต่ถ้าแบบในเมื่อแบบว่า มันก็มีอีก choice หนึ่งโดยการที่แบบเราให้คนที่เขารู้จักอะรู้จักกับสโมสรอะไป introduce หรือว่าแบบเออไปแนะนำเราให้สโมสรแบบส่งโปรไฟล์ส่งคลิปวิดีโอให้เขาดูอะ
คือเอาเราไปเสนอ อืม อืม
แล้วเขาก็จะแบบจะให้ไป trial หรือว่าแบบไปลองซ้อมด้วยไปฝึกด้วยประมาณแบบเดือนสองเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าแบบ work เขาก็ถ้าเขาชอบเขาก็จะ รับเข้าทีมนี้
อืมตอนนี้หมายถึงว่าถ้าเราอยู่จน จบ college ที่นั่น มันใช้เวลากี่ปีอะ
ก็ มันอยู่ที่ว่าเราเข้ามาเรียนที่ตอนอายุเท่าไหร่
อืม
จบก็คือ มันก็จบปกติก็คือม หก อ่ะจบม หกปกติ
อ่าฮะ
อือฮึ
แล้วแล้วระหว่างนั้นเราก็ต้องไปหาทีมถ้าเราจะจะอยาก
ใช่แต่มีระหว่างที่เราแข่งกับโรงเรียนอ่ะเราไปแข่งให้โรงเรียนก็มี scout คือด้วยความที่แบบโรงเรียนอยู่มันขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนฟุตบอลมันก็จะแบบมี scout มาดูแข่งเวลาแบบมีแข่งที่โรงเรียนมันก็จะมีแบบ scout จากทีมอื่นมาจากยุโรปบ้างบางบางแบบมีมาจากเบลเยียมก็มีแบบมาดูที่โรงเรียนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อืม
ก็แล้วอย่างนี้ เป้าหมายของฟ้าคือ ไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่อังกฤษเลยปะที่ที่ยุโรปเลยปะ
ที่ยุโรปมากกว่าใช่เพราะว่าที่อังกฤษอ่ะยูรู้สึกว่าแบบ
อืมคือไม่ได้ตั้งเป้าที่จะมาเล่นเมืองไทยใช่ปะ
ไม่
<laughs> แล้วประเทศไหนที่ดูอยู่ที่อยากไปเล่น
ตอนนี้ดูที่เยอรมันไว้เป็นหลักที่หนึ่งเลย
อืมมีทีมในใจปะ
ทีมไหนก็ได้อะยูยังไม่ยูยังไม่ตั้งเป้าว่าจะไปลีกแบบไปลีก ไปลีกใหญ่ของเขาไม่ไปยังไม่ไปบุนเดสลีกาเลยต้อง ต้องเริ่มจากแบบดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งอะไรแบบนี้ก่อน
ต้องเริ่มจากข้างล่างก่อน อืม
แล้วค่อยขึ้นไปเพราะยูเพิ่งมีเวลาอีกเยอะอะ
อืมใช่ ทุก มันไม่มีจำกัดอายุใช่ป่ะว่าต้องเริ่มเล่นอาชีพเมื่อไหร่
ไม่มีแบบมันจะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าเก่งพอแต่แบบ อ่ะอย่างสิบเก้าอ่ะปีหน้าอยู่สิบเก้าต้องควรจะมีแบบควรที่จะ มีสโมสรหรือว่ามีที่อยู่เป็นแบบเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อือฮึ
แล้วสบายตอนนี้ตอนนี้พี่เห็นฟ้าทำวิดีโอลงอยู่
อือฮึใช่
ผมก่อนเมื่อก่อนฟ้าเงียบเลยแบบไม่ค่อยมีวิดีโอแต่ที่บุ๊กมันมีมันมีวิดีโอให้ดูออนไลน์เวลาฟ้าแข่งด้วย
ก็เขาถ่ายเขาถ่ายแบบยิ่งอยู่อยู่ elite อ่ะคือแบบมัน ก็จะได้แบบ privilege หรือว่าแบบได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นหน่อยอ่ะด้วยความที่แบบเป็น first team แบบว่า ทีมชุดใหญ่อ่ะ
อืม
เขาก็จะแบบถ่ายคลิปทุกนัดเลยเขาจะมีแบบเกม
แล้ว
analyze ก็คือแบบหลังจากแข่งเสร็จวันหนึ่งใช่ไหมพี่เขาจะเอาวิดีโอที่ถ่ายนั้นน่ะคือหลังจากแข่งอ่ะวันหลังจากแข่งเราก็จะพักซ้อมเราก็จะไม่มีซ้อม เขาก็จะเอาวิดีโอนั้นน่ะมาเปิดแล้วแบบนั่งดูแล้วก็ point out แบบว่าบอกว่าตรงนี้แบบผิดแบบ
แต่ละคนเลยหมายถึงแต่ละตำแหน่ง
มา ใช่
เออพี่ลืมถามฟ้าอยู่ตรงไหน
ใช่มาก
เป็น
อยู่เล่น เมื่อก่อนเนี่ยอยู่เล่นกองกลางตัวรุกแต่ในพอมาอยู่คือแบบด้วย นักเตะสภาพทีมด้วยเขาปรับแบบเขาปรับแผนการเล่นนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาเอายูไปยืนหน้าเป้าแต่เล่นเป็นแบบเขาเรียกว่าเล่นแบบ
หน้าเป้า
false nine อ่ะ
อือฮึ
แบบไม่เชิงแบบว่าปกติกองหน้าจะแบบตัวใหญ่ขึ้นโหม่งแต่ you จะเป็นแบบกองหน้าที่จะวิ่งลงมาเอาบอลแล้วก็ให้ปีกสองคนวิ่งวิ่งขึ้นไปแล้ว
เออเออใช่ใช่
you ก็จ่าย
ใช่ใช่ อ๋อ ตอนแรกพี่
you เล่นแบบนั้นมากกว่า
พี่นึกว่าฟ้าเป็นหน้าต่
ใช่อารมณ์เหมือนหน้าต่ำแต่ยืนเป็นหน้าเป้าอ่ะ
ำอืม
อือฮึ
เออแล้วแล้วแล้วเวลาวิดีโอวิดีโอที่เขาแบบ analyze ออกมามันเป็นแต่ละตำแหน่งป่ะแต่ละคนเลยป่ะเพราะพี่เห็นเหมือนเหมือนจับอยู่ที่ฟ้าคนเดียวหรือฟ้าได้บอลเยอะสุด
ก็ ไม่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 เป็นเป็นภาพรวม
อ๋อ
เขาจะมีแอปอ่ะเขาจะมีแอปพลิเคชันชื่อว่า Match Meeting เนี่ย
อือฮึ
มันจะขึ้นแบบเนี้ยมันจะขึ้นแบบเป็นตาเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเกมการแข่งขันแล้วก็ผลสกอร์
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
มองเห็นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยว you ยกตัวอย่างให้เกมไหนที่
เห็น
you เล่น อ่ะเนี่ยอย่างเกมเนี้ย ชนะเก้าสองเห็นปะอันเนี้ยอันนี้คือจะเป็นคะแนนส่วนตัวอันนี้คือเป็นนาทีที่ you เล่นมันจะกลับด้านนะอันนี้คือ you เล่นเก้าสิบนาทียิงสองลูกแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นเรตติ้งอ่ะเขาจะให้คือโค้ชจะเป็นคนให้เรตติ้งเราอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ you ได้เรตติ้ง เจ็ดจุดห้า ถือว่าแบบดีหก
อืม
เรตติ้งหกเรตติ้งหกก็คือเล่นดีแบบปกติ average แต่ถ้า เจ็ดจุดห้า ก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตรงนี้ก็จะ
คือเขาจะให้แต่แต่ละคนเป็นคอมเมนต์แต่ละคนเลยใช่ป่ะแบบหลัง
ใช่อันนี้จะให้แยกแต่ถ้าแต่ถ้าไป analyze หลังเกมอันนั้นเป็นเกมภาพรวมของทีมแต่ถ้าอยากแบบฟังคอมเมนต์จากโค้ชเนี่ยเขาจะเขียนคอมเมนต์เกมนั้นมาให้อันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนตัว
อืม โอ้โห เจ๋งว่ะ
ใช่แบบเนี้ย เนี่ยมีหลายเกมเลยแบบมันอยู่ในทุกเกมเลย
อืม ดีอ่ะ แล้วแล้ว
แล้วเขาก็จะแบบเขาใช้แอปนี้ในการแบบเก็บสถิติของเราเวลาเราจบไปเขาก็จะทำพอร์ตออกมาให้
อ่าฮะ
ว่าแบบเรายิงกี่ลูกกี่ลูก assist กี่ลูกกี่ลูกลงเล่นให้โรงเรียนนี้กี่นาทีแบบทั้งหมดรวมกันอะลงเล่นกี่นาทีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ แล้วแต่ละปีมีเขาก็มีสรุปมาให้ป่ะ
เขาเก็บสถิติ เขาเขาจะให้ทีเดียวตอนจบเลยก็เดี๋ยวเนี่ยจบเนี่ย you น่าจะได้
อืม ก็อีกไม่นานเนาะ
อือฮึ ใช่อาทิตย์นี้เนี่ยอาทิตย์สุดท้ายของตอนที่อยู่อยู่โรงเรียนแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
อือฮึเดี๋ยวจบอาทิตย์นี้ละ
เอาละแล้วไงต่อวะเนี่ย
ก็กลับไทยไปเตะยูทลีกมั้ง
อ๋อ
เตรียมตัวกลับไปแบบเตรียมตัวเข้ายิมซ้อมส่วนตัวเพื่อจะแบบเตรียมตัวไปเยอรมัน
แล้วที่เมืองไทยมีทีมของ ของตัวเองยัง
มี ที่ไทยก็มี
อืม ก็ หวังว่าฟ้าจะจะได้ตามที่ฟ้าต้องการพี่ก็เป็นกำลังใจให้ก็ พี่อยู่ที่นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วไหมเจ็ดโมง ที่ฟ้าก็
โมงเช้าเหรอ
เออเจ็ดโมงเช้า
บ่ายสาม
บ่ายสาม
บ่ายสามสี่สิบ
เออ ก็หวังว่าฟ้าจะไปถึง เป้าหมายที่ฟ้าต้องการก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
<chuckles> ก็ยังไงก็ขอบคุณมากฟ้าแล้วเดี๋ยว พี่แชร์ไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
โอเค thank you
ครับ
อ่าเจอกัน บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมว่าการที่ ได้มีโอกาสคุยกับยูฟ่า มันเอ่อทำให้ ผมคิดได้สามอย่างก็คือหนึ่ง การหาตัวเองให้เจอก่อนคนอื่นเขา เอ่อจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เอ่อไม่ใช่ดิจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น คือเราใช้เวลาหาตัวเองได้น้อยแล้วก็มีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองเยอะขึ้น อย่างที่สองก็คือ การสนับสนุนของครอบครัว ทำให้เราประสบความสำเร็จ ได้เร็วขึ้นแล้วก็มากขึ้น ด้วยแรงผลักดันของครอบครัวเป็นแรงสนับสนุน ที่ดีแล้วก็อย่างที่สามก็คือการ วิ่งเข้าหาโอกาส ถ้าเราแบบ รอโอกาสมันก็ ความสำเร็จที่มันจะมาถึงในชีวิตเรามันก็จะ มีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับน้องชายด้วยแล้วก็ เจอกันคลิปหน้า EddieR Journey ครับ สวัสดีครับ